มันสวยเว้ย
แก้มแดงจัง
สวยอะ
แก้มแดงจัง
อื
ฮะ
มน่ารักปะ
แก้มแดงจัง
น่ารักปะ
ฮะ
น่ารักปะ
น่าน่ารัก
กูน่ารักปะ
ก็น่ารักนะ
ฮะ
น่ารักอยู่นะ
กูน่ารักปะ
ได้อยู่ได้อยู่น่ารักอยู่
โอเคผม
เอ้ยแต่แก้มแดงจัง
มันก็ปากแดงเหมือนกันนะ I'm feeling lonely ลี
ลีลีลี
ลีลีลีวิชาอนุโห
ว้าว
อะไร
เอ้ยจุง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 
อะไรอะไร
Kiss or slap
Kiss อะไร
Kiss
ฮะ
Kiss Kiss
Kiss
อืม บอกให้หอมแก้ม
เฮ้ยดังอยากกินกุ้งเปล่า早上好中国现在我有冰淇淋
เอ้ยจุงกินกุ้งปะชาวสฮะ
กิน
กินหางไปด้วย
ไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้เธอ เธอดู อยากให้รู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยัง
สวัสดีครับผม ผมขอส่งกล้องให้กับคนที่ ง่วงที่สุดนะครับ
สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ง่วงขนาดนั้นนะฮะ ขอส่งกล้องต่อให้กับ คนที่ กินเยอะที่สุดครับ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ขอส่งกล้องให้ แฟนสตังค์ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ ส่งกล้องให้แฟนผมครับ
ขอส่งกล้องให้แฟนผมครับ
ทำอะไรครับ
ตอรี่ถ่ายตอรี่เร็ว
ตาหวานเกินวันนี้คุณตาหวานนะ
ๆเฮ้ย มีแบงค์พันในเคสเดี๋ยวขอได้ปะ
ได้